สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
นายอุดมทรัพย์น่านมูลครับ
ตรงนี้ตำบลอำเภอจังหวัด
ตำบลจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ
เขตจังหวัดชัยภูมิเนาะ
เขต ครับ ใช่ครับ
เราทำมันสำปะหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำกี่ไร่
70กว่าไร่ครับ
70 กว่าไร่
ครับ
แล้วแปลงนี้ที่มากู้มันเนี่ยแปลงนี้กี่ไร่
แปลงนี้4ไร่ครับ
แปลงนี้4 ไร่นะ
ครับ
ครับ มันสำปะหลัง ปีนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง
น่าจะผลผลิตได้เยอะกว่าทุกปี หัวมันใหญ่
โอ้หัวมันใหญ่ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชม ทุกปีมันไม่เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ เป็นหัวเล็กๆ
อ๋อทุกปีเป็นหัวเล็กๆและแน่นอนครับปีนี้ใช้อะไร
ครับ ใช้โฟทีน
นี่เลย
นี่ครับ
นะครับ70 ไร่เนี่ยนะครับใช้ 4T ทุกแปลงเลยไหม
ครับ ทุกแปลง
แล้วแปลงนี้ฉีดไปกี่ครั้ง
แปลงนี้ฉีด2ครั้งครับ
2 ครั้งเองเหรอ
ครับ
โอ้ย2 ครั้งนะครับยังเป็นขนาดนี้แล้วมีแปลงไหนที่ฉีดมากกว่า2 ครั้งไหม
มีครับ
มี
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งสูงสุด
ฉีดไป7ถึง7 7เกือบ8ครั้งหรือ8ครั้งนี่แหละครับ
โอ้ทำไมแปลงอื่นฉีดบ่อยทำไมแปลงนี้ฉีด2 ครั้ง แต่2 ครั้งก็มีผลลัพธ์ที่เราต้องการเนาะ
ครับ
คือมันดูแล้วโอเคใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คิดว่าปีนี้จะแตกต่างจากปีก่อนๆยังไงบ้าง
มันน่าจะได้ผลผลิตเยอะ เพราะว่าเราได้ฉีดโฟทีเนี่ยแหละครับ
นะครับ เอาตรงๆเลยอยากจะบอกคนที่รู้จัก 4T แต่ยังไม่ใช้ 4T ยังไงบ้าง
มันต้องลองดูครับ ตั้งแต่ผมก็ยังลองใช้นี่ปีแรก
นะ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าผลผลิตเท่าไหร่แต่คิดว่าได้มากกว่าเดิมแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยที่เรียกว่านะครับ คุยเรื่องมันสำปะหลังให้กับพวกเราได้ฟังกันว่าปีนี้ผลผลิตดีกว่าปีก่อนๆครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ